สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานของชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง พบกับ Teacher เล็กเช่นเคยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่สาม My Friends วันนี้เรามาเรียนรู้กันที่ อี พี ยี่สิบห้า นะคะ เรื่อง Review and Test สาม นะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาในหน่วยการเรียนรู้ที่สามนะคะ แล้วก็จะมีการทดสอบท้ายหน่วยกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับเรื่อง Review and Test นะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ นักเรียนสามารถเข้าใจเนื้อหาของหน่วยการเรียนรู้ที่สาม My Friends ได้ สอง นักเรียนสามารถทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สาม My Friends ได้ และข้อที่สาม นักเรียนสามารถเห็นความสำคัญของการทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สาม My Friends ได้ เรามาทบทวนการอ่านตัวเลขกันก่อนนะคะ อ่า ตัวเลข ยี่สิบห้า นะคะ มี ยี่สิบ บวกกับ ห้า นะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า twenty-five again ค่ะ twenty-five ตัวเลขถัดมาเลยนะคะ ตัวเลข สามสิบสอง นะคะ มี สามสิบ กับ สอง นะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า thirty-two thirty-two ตัวเลขถัดมาเลยนะคะ ตัวเลข สี่สิบหก ค่ะ สี่สิบหก มี สี่สิบ กับ หก นะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า forty-six forty-six ค่ะ จำนวนถัดมาเลยนะคะ จำนวน หนึ่งร้อยสิบ นะคะ ก็หลัก หนึ่งร้อย บวกกับจำนวน สิบ นะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า one hundred and ten again ค่ะ one hundred and ten จำนวนถัดมาเลยค่ะ จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็จำนวนหลัก หนึ่งร้อย บวกกับจำนวน ยี่สิบห้า นะคะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า one hundred and twenty-five again ค่ะ one hundred and twenty-five เรามาทบทวนการบอกความสูงของตนเองนะคะทบทวนโครงสร้างประโยคก่อนค่ะ Q ย่อมาจากคำว่า question A ย่อมาจาก answer นะคะอ่ะเรามาดูที่ประโยคคำถามก่อนค่ะ How tall are you? Again ค่ะ How tall are you? ความหมาย you หมายถึงเธอ เธอ สูงเท่าไหร่นะคะอ่ะเรามาดูประโยคคำตอบค่ะ I ผันมาจาก you นะคะ เด็กๆต้องจำนิดนึงนะคะ you ถามเธอนะคะ เธอก็คือ you เวลาตอบตอบเป็นฉันก็คือ I I ใช้คู่กับ am นะคะ I am จุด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 ตรงนี้ใส่ส่วนสูงของตัวเองนะคะ หน่วยเป็น centimeters นะคะ centimeters ต้องเติม s ด้วยเพราะว่ามากกว่าหนึ่งเซนนะคะอ่าเราไปดูประโยคกันเลยค่ะ เรามาดูประโยคแรกค่ะ How tall are you? เธอสูงเท่าไหร่ ประโยคคำตอบ I am one hundred and twenty-five centimeters. Again ค่ะ I am one hundred and twenty-five centimeters. เราไปดูประโยคต่อไปเลยนะคะคุณครูจะเน้นประโยคที่ขึ้นหลักร้อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนสูงของเด็กๆส่วนใหญ่จะขึ้นหลักร้อยหมดแล้วนะคะอ่ะเรามาดูที่ประโยคคำถามกันก่อนค่ะ How tall are you? How tall are you? เธอสูงเท่าไหร่ ประโยคคำตอบค่ะ I am one hundred and thirty-five centimeters. Again ค่ะ I am one hundred and thirty-five centimeters. อ่าอันนี้เป็นการบอกความสูงนะคะอ่ะเราไปดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ เรามาทบทวนประโยคที่เป็นการแนะนำชื่อเพื่อนนะคะ บอกว่าเพื่อนคนนั้นคือใครนะคะ Questions and answer อ่ะเรามาทบทวนโครงสร้างประโยคก่อนนะคะอ่ะคำว่า who who หมายถึงใคร Who is that? แสดงว่าคนที่เราอยากจะรู้ว่าคนนั้นน่ะคือใคร แสดงว่าไม่ได้อยู่ณที่เรากำลังสนทนาอยู่กับเพื่อน เราถามถึงคนที่อยู่ ไกลไปจากเราหรือคนที่อยู่ในรูปภาพนะคะอ่า เราไปดูประโยคคำตอบค่ะ ถาม that ตอบ that นะคะ That is my friend แล้วบอกว่า อ๋อ คนนั้นคือเพื่อนของฉันนะคะ แล้วเราก็แนะนำชื่อเพื่อนหน่อยว่าเพื่อนคนนั้นน่ะ ชื่ออะไรนะ โดยการบอกเพศระบุเพศไปด้วยว่าเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย โดยใช้คำสรรพนามแทนนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายเราใช้คำว่า he ถ้าเป็นผู้หญิงเราใช้คำว่า she นะคะ เราไปทบทวนโครงสร้างประโยคกันเลยค่ะ อ่า เรามาดูที่ประโยคคำถามก่อนนะคะ เด็กๆสังเกตที่ลูกศรนะคะ ลูกศรชี้ไปที่เด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้ชายคนนี้ชื่อโฟกนะคะอ่า Who is that? นั่นคือใคร นะคะ ประโยคคำตอบ That is my friend อ๋อ คนนั้นน่ะเป็นเพื่อนของฉันเองนะคะ อ่ะเขาเป็นผู้ชายแล้วก็ต้องใช้คำว่า he นะคะ He is Folk ตามด้วยชื่อนะคะ เขาชื่อโฟกอ่า คนนั้นน่ะ เป็นเพื่อนของฉัน เขาชื่อโฟกนะคะอ่ะเราไปทบทวนอีกสักหนึ่งประโยคนะคะ อ่ะเด็กๆสังเกตที่ลูกศรนะคะ ลูกศรชี้ไปที่เด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อฟ้านะคะ ฟ้าเป็นผู้หญิงต้องใช้คำสรรพนามแทนว่า she นะคะอ่ะเราไปดูประโยคคำถามคำตอบกันเลยค่ะ Who is that? That is my friend. She is ฟ้า โอเคนะคะอ่ะเราไปทบทวนเรื่องต่อไปเลยนะคะ ค่ะ สไลด์นี้เรามาทบทวน Finny the Fish กันนะคะ เป็นเรื่องราวของ Finny the Fish นะคะ บอกว่า Finny the Fish เนี่ย had four friends นะคะ Finny มีเพื่อนด้วยกัน สี่ ตัวนะคะะประกอบไปด้วย Red Fish Yellow Fish Blue Fish และก็ White Fish นะคะ เราไปทบทวนลักษณะนิสัยของปลาแต่ละตัวกันเลยนะคะ เรามาทบทวนลักษณะนิสัยของปลาตัวแรกกันเลยนะคะ Red fish likes to run. Again ค่ะ Red fish likes to run. Red fish มีลักษณะนิสัยชอบวิ่งนะคะ Yellow fish likes to sing. Again ค่ะ Yellow fish likes to sing. Yellow fish มีลักษณะนิสัยชอบร้องเพลง Blue fish likes to help. Blue fish likes to help. Blue fish มีลักษณะนิสัยชอบช่วยเหลือผู้อื่น White fish likes to win. White fish likes to win. White fish มีลักษณะนิสัยชอบที่จะเอาชนะผู้อื่นนะคะ เรามาทบทวน question and answer นะคะ ประโยคที่ถามคำถามเกี่ยวกับความชอบหรือไม่ชอบลักษณะนิสัยของปลานะคะ เรามาดูประโยคที่ตอบว่า say yes ก่อนนะคะ Do you like blue fish? Again ค่ะ Do you like blue fish? เธอชอบ blue fish ใช่ไหม ลักษณะนิสัยของปลา blue fish ก็คือชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ชอบปลา blue fish นะคะ เราก็พูดว่า yes I do และถามเหตุผลในการชอบนะคะ Why ทำไม ทำไมถึงชอบปลา blue fish? Because it likes to help. Because it likes to help นะคะ เป็นการให้เหตุผลนะคะว่าทำไมถึงชอบปลา blue fish เพราะว่า because เพราะว่ามัน it เป็นคำสรรพนามที่ใช้แทนคำว่า blue fish นะคะ เพราะว่า blue fish เนี่ยชอบที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ค่ะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่ปฏิเสธนะคะ บอกว่าไม่ชอบนะคะอ่ะเรามาดูประโยคคำถามก่อนค่ะ Do you like white fish? Do you like white fish? เธอชอบ white fish ใช่ไหม No, I don't. No, I don't. ไม่ ฉันไม่ชอบปลา white fish. Why not? ทำไมล่ะ Because it likes to win. Because it likes to win. ที่ไม่ชอบเพราะว่า white fish ชอบที่จะเอาชนะผู้อื่น สไลด์นี้เรามาทบทวนการ mix สีกันนะคะ หรือการผสมสีนะคะ mix two colors คือการนำสีสองสีมาผสมกันเพื่อให้เกิดสีใหม่นะคะอ่ะเรามาดูสีแรกเลยนะคะ red mix blue สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเกิดสีใหม่คือ purple คือสีม่วงนั่นเองนะคะ red mix blue เกิดสีใหม่คือ purple ต่อมาค่ะ red mix yellow เกิดสีใหม่คือ orange สีแดง mix กับหรือผสมกับสีเหลืองเกิดสีใหม่คือ orange คือสีส้มนั่นเองนะคะ เรามาดูสีต่อมาเลยนะคะ Yellow mix blue Yellow mix blue เกิดเป็นสีใหม่ก็คือ green คือสีเขียวนะคะ Yellow ผสมกับสีน้ำเงินกลายเป็นสีเขียวนะคะ สีต่อมาค่ะ Red mix white Red mix white เกิดเป็นสีใหม่คือ pink Red ผสมกับสีขาวเกิดเป็นสีชมพูนะคะ ค่ะเด็กๆ ได้เวลาที่เราจะมาทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่อง My Friends กันแล้วนะคะ เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยค่ะ สมุดวิชาภาษาอังกฤษนะคะ ที่คุณครูให้เด็กๆได้เขียนวันที่แล้วก็เขียนข้อรอไว้ข้อหนึ่งถึงข้อสิบรอไว้นะคะ หยิบขึ้นมาได้เลยนะคะ กติกาในการทำแบบทดสอบก็คือ ข้อสอบจะมีทั้งหมดสิบข้อนะคะ คะแนนเต็มสิบคะแนนก็สรุปคือข้อละหนึ่งคะแนนนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถเลือก Choice A Choice B หรือ Choice C ได้เพียงคำตอบเดียวนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวเลือกนะคะ ตัวเลือกของคำตอบที่คิดว่าถูกที่สุดเพียง choice เดียวลงในข้อนะคะ สมมติว่าข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆเลือก Choice A เด็กๆก็เขียน Choice A ลงไปในข้อที่หนึ่งนะคะ เขียนตัวเต็มบรรทัดนะคะ เด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำแบบทดสอบข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะ Number one ข้อที่หนึ่ง จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงกับข้อใด จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงกับข้อใด A ninety-eight B one hundred and twenty C one hundred and twenty-five Again ค่ะ จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าตรงกับข้อใด A ninety-eight B one hundred and twenty C one hundred and twenty-five เด็กๆเลือกช้อยเลยค่ะ ช้อย A ช้อย B หรือว่าช้อย C นะคะ ที่เด็กๆคิดว่าถูกที่สุดนะคะ เขียนลงในข้อที่หนึ่งเลยค่ะ เราไปข้อที่สองกันเลยนะคะ Number two ข้อที่สอง one hundred and twenty-five ตรงกับข้อใด A หนึ่งร้อยสิบ B หนึ่งร้อยยี่สิบ C หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Again ค่ะ one hundred and twenty-five ตรงกับข้อใด A หนึ่งร้อยสิบ B หนึ่งร้อยยี่สิบ C หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เด็กๆเลือกช้อยเลยค่ะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C นะคะ นำไปเขียนในข้อที่สองตัวเต็มบรรทัดนะคะ เราไปข้อที่สามกันเลยนะคะ Number three ข้อที่สามนะคะ Q ย่อมาจาก question นะคะ คำถามที่เว้นไว้เราจะใช้คำถามอะไรดี A ย่อมาจาก answer คือประโยคคำตอบ ตอบว่า I am one hundred and twenty-seven centimeters คำถามตรงกับข้อใด A How are you? B How old are you? C How tall are you? Again ค่ะ เราจะใช้คำถามประโยคไหนดีนะคะ คำตอบตอบว่า I am one hundred and twenty-seven centimeters คำถามตรงกับข้อใด A How are you? B How old are you? C How tall are you? ช้อยไหนที่คิดว่าถูกที่สุดคะ เด็กๆเลือกเลยค่ะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C ดี เราไปต่อข้อที่สี่เลยนะคะ Number four หรือข้อที่สี่ คำถามถามว่า Who is that? Who is that? คำตอบตอบว่า dot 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 is folk. A He B She C It. Again นะคะ Who is that? Who is that? Dot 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 is folk. A He B She C It.
เด็กๆต้องวิเคราะห์ที่คำว่าชื่อนะคะ ชื่อโฟก เด็กๆวิเคราะห์เลยค่ะ โฟก เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะคะะคิดเลยค่ะ คิด ช้อยไหนถูก เด็กๆเขียนช้อยลงไปในข้อที่สี่ได้เลยนะคะ เราไปข้อที่ห้าเลยนะคะ ข้อที่ห้าหรือ number five ถามว่า Who is that? Who is that? คำตอบตอบว่า dot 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 is ฟ้า วิเคราะห์เลยค่ะ ฟ้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย A he B she C it Again ค่ะ Who is that? Who is that? Dot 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 is ฟ้า A he B she C it เด็กๆเลือกช้อยเลยค่ะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C นะคะ เลือกได้แล้วนำไปเขียนที่ข้อห้าได้เลยนะคะ ตัวเต็มบรรทัดนะคะ เราไปต่อข้อที่หกกันเลยนะคะ ข้อที่หกหรือ number five Blue fish likes to dot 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 Blue fish likes to dot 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 Blue fish ชอบที่จะทำอะไร A help B run C sing Again ค่ะ Blue fish likes to dot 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 Blue fish ชอบที่จะทำอะไร A help B run C sing เลือกช้อยเลยค่ะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C นะคะ เลือกได้แล้วนำช้อยที่เด็กๆเลือกนะคะ ไปเขียนที่ข้อที่หกในสมุดได้เลยค่ะ เราไปต่อข้อที่เจ็ดกันเลยนะคะ Number five หรือข้อที่เจ็ดนะคะ คำถามถามว่า Do you like white fish? Do you like white fish? ข้อนี้จะเป็นการบังคับตอบนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับ white fish นะคะ A Yes I do. B Yes I like. C No I don't.
Again ค่ะ Do you like white fish? เราจะต้องตอบว่ายังไงนะคะ A. Yes, I do. B. Yes, I like. C. No, I don't. เด็กๆสังเกตที่ปลาสีขาวนะคะ ที่เราเรียนมาเราใช้คำตอบว่าอะไรนะคะ เด็กๆคิดดูนะคะ เด็กๆเลือกช้อยได้แล้วนำไปเขียนที่ข้อที่เจ็ดในสมุดได้เลยค่ะ เราไปที่ข้อที่แปดได้เลยนะคะ ข้อที่แปดหรือ number eight คำถามถามว่า Why not? คำตอบตอบว่า Because it likes to dot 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 เป็นการให้เหตุผลต่อเนื่องจากข้อที่เจ็ดนะคะ A. Run. B. Win. C. Help. Again นะคะ Why not? Because it likes to dot dot dot. A. Run. B. Win. C. Help. เด็กๆเลือกช้อยเลยค่ะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C จากลักษณะนิสัยของเจ้า white fish นะคะ นะเลือกช้อยได้แล้วนำไปเขียนที่ข้อที่แปดตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ เราไปต่อที่ข้อที่เก้ากันเลยนะคะ Number nine หรือข้อที่เก้านะคะ Red mix blue. Red mix blue เราจะได้สีอะไร A. Orange. B. Purple. C. Green. Again ค่ะ Red mix blue ได้สีอะไร A. Orange. B. Purple. C. Green. เด็กๆลองเลือกเลยนะคะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C ดีนะคะ ลองวิเคราะห์ดีๆนะคะ Red mix blue นะคะ หรือดูจากในรูปภาพก็ได้ค่ะ โอเคไหมคะ ถ้าได้ช้อยที่คิดว่าถูกที่สุดแล้วนะคะ นำไปเขียนที่ข้อที่เก้าในสมุดตัวเต็มบรรทัดได้เลยนะคะ เราไปต่อที่ข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะ ข้อที่สิบ หรือ number ten Yellow mix blue ได้สีอะไร Yellow mix blue ได้สีอะไร A orange B purple C green สังเกตจากในรูปภาพก็ได้นะคะเด็กๆ Again นะคะ Yellow mix blue ได้สีอะไร A orange B purple C green เด็กๆเลือกช้อยที่คิดว่าถูกเลยนะคะ ช้อย A ช้อย B หรือช้อย C นะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนำไปเขียนที่ข้อที่สิบตัวเต็มบรรทัดเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆทำข้อสอบเสร็จนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปส่งเข้าไปที่ในไลน์กลุ่มของแต่ละห้อง เข้าไปที่ในอัลบั้มวิชาภาษาอังกฤษของคุณครูเล็กนะคะ สรุปเนื้อหาเรื่อง Review and Test สาม นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้หรือได้ทำอะไรไปบ้างนะคะ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะ หนึ่ง ค่ะ นักเรียนได้ทบทวนเนื้อหาการเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง My Friends และข้อที่สอง นักเรียนได้ทำแบบทดสอบท้ายหน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่อง My Friends นะคะ เพื่อประเมินความรู้ที่ได้เรียนไปนะคะ I wish you everyone good health คุณครูขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในการในการทำแบบทดสอบท้ายหน่วย ได้คะแนนเต็มกันทุกทุกคนเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ